สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ยไตรญาเปิดดวงนะคะคลิปนี้เราจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือกำลังช่วยเหลือคุณในเรื่องอะไรอยู่นะคะ เรามาดูกันซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยท่านกำลังช่วยเหลือคุณในเรื่องอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นนะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะคะโอเคไหมใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ID ตรงนี้มานะคะลักษมี89นะใครจะเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ID ลักษมี89มานะคะการอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะตรงเป็นบางเรื่องบางเหตุการณ์นะ เราก็มาดูว่าเค้าโครงเรื่องเนี่ยมันพอจะตรงกับเรื่องของเราไหมถ้าเค้าโครงเรื่องมันพอจะตรงกับเรื่องของเรา ก็แสดงว่าพลังงานเรากับไพ่กำลังจูนกันไพ่กำลังจะบอกคุณกำลังจะบอกคุณ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวความคิดหรือว่าปรับใช้ในการดำรงชีวิตนะ อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะอย่า เอาไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิตของคุณนะคะโอเคไหมดูเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจ ดูเพื่อเป็นกำลังใจดูเพื่อความผ่อนคลายก็ได้นะคะ ถ้าเปิดไพ่มาได้พลังงานดีๆ ก็ให้ยอมรับพลังงานดีๆ จากคำอ่านนะคะ เพื่อที่จะ สร้างกฎแรงดึงดูดให้สิ่งที่ดีอาจจะได้เกิดขึ้นกับตัวเราและดวงของเราโอเคไหมเรามาดูกันซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยท่านกำลังจะช่วยเหลือคุณในเรื่องใดต่อจากนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือท่านกำลังช่วยเหลือคุณเรื่องอะไรนะคะ เรามาดูตัวตนของเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้หน่อยนะ มาดูซิว่าณขณะนี้เนี่ยดวงเราตัวตนเป็นอย่างไรอ่ะไพ่เปิดมาเลย10 ดาบ10 ดาบใบแรกแสดงว่าคุณเคยผ่านมรสุมชีวิตมานะคะไพ่10 ดาบเนี่ยเป็นไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงว่าคุณน่าจะเคยผ่านมรสุมชีวิตมานะ เจอเรื่องราวอะไรมาก็ช่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาชีวิต เรื่องอะไรก็ช่างอ่ะโดนหักหลังโดนทรยศโดนโกงโดนทำร้าย หรือนะธุรกิจล้มเหลวหรือว่ามีปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวปัญหาความรักความสัมพันธ์ หรือว่าอะไรก็ช่างคือไพ่10 ดาบ10 ดาบดูเหมือนว่าคุณเนี่ย น่าจะเป็นอยู่ในช่วงที่น่าจะหมดเคราะห์นะน่าจะเป็นดาบเล่มสุดท้ายอะ10 ดาบอะคือหมดเคราะห์และอะเพราะว่ามันขึ้นเป็นใบแรกมันเป็นตัวตนของคุณนะ ก็แสดงว่าคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยกำลังอยู่ในช่วงที่ พลิกฟื้นหรือเปล่าเรามาดูตัวตนของคุณก่อนนะ ว่ากำลังเนี่ยอยู่ในช่วงไหน นี่เห็นไหม10 ดาบแล้วก็เดทเห็นไหม คือขึ้นคู่กันเลยอ่ะ เขาบอกว่าความเจ็บปวดรวดร้าวสิ่งใดๆ กำลังจะหมดสิ้นไป บางคนเนี่ย เสียอะไรมาด้วยเนาะเสียความรักเสียคู่ครอง ไม่รู้นะว่าเสียแบบไหนเนาะ เสียแบบเสียชีวิตก็ได้หรือว่าเสียแบบเลิกลากันก็ได้นะคะไพ่10ดาบกับไพ่เดทเขาบอกว่า ดวงกำลังจะพลิกฟื้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเป็นการ transform นะเพราะว่าไพ่10ดาบเนี่ยก็คือว่า เจอมาหลายๆอย่างเลยเนาะเจ็บปวดรวดร้าวโดนหักหลังโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นแล้วก็มาเป็นเดทคือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยเจอมาประสบมา วิบากเคราะห์กรรมใดๆเรื่องราวปัญหาใดๆกำลังจบสิ้นลงนะเดทคือการจบสิ้นการ transform ก็เหมือนกับว่าสิ้นสุด จากตรงนี้เพื่อที่จะกำเนิดเกิดใหม่ก็แสดงว่าดวงของคุณเนี่ยเปลี่ยนนะดวงคือเหมือนว่าน่าจะหมดเคราะห์กรรมนะดวงกำลังเปลี่ยน ดวงกำลังเปลี่ยนเขาบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยจะมีแต่เรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นนะหมดเคราะห์หมดโศก หมดปัญหาวิบากกรรมหมดเรื่องเลวร้ายเนาะดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงการ transform ในดวงของเรานะน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะมาดู เห็นไหมสามไม้เริ่มมองเห็นช่องทาง เริ่มมองเห็นอนาคตเริ่มเขาเรียกว่ายังไงเริ่มที่จะ มีโอกาสใหม่ๆนะเริ่มที่จะมีโอกาสใหม่ๆเริ่มมองเห็นช่องทางเริ่มมองเห็นอนาคตเริ่มที่จะมีโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามา เห็นไหมอัศวินถือถ้วย บางคนที่จบจากความรักนะมีโอกาสจะเจอความรักใหม่ๆด้วยเนาะหรือณช่วงนี้ บางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเก้าถ้วยเห็นไหมถ้าคุณโสดคุณมีโอกาสเจอความรัก บอกเลยนะถ้าคุณโสดอยู่คุณมีโอกาสเจอความรักนะบางคนเป็นม่ายบางคนหย่าร้างบางคนเสียคู่ของคุณเสียชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็หย่าร้างเลิกลาทีนี้เนี่ยไพ่บ่งบอกถึงว่าณปัจจุบันนี้คุณเริ่มจะมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองเนาะความสุขความมั่งคั่งความสุขทางกายทางใจแล้วช่วงนี้เนี่ยสุขภาพจะแข็งแรงมีโอกาสน้ำหนักขึ้น <laughs> มีโอกาสน้ำหนักขึ้นนะช่วงนี้จะกินเก่งพอสมควรนะเพราะว่าไพ่เก้าถ้วยคือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์แต่ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยมันขาดอีกถ้วยหนึ่งคือขาดถ้วยความรักความรักน่าจะกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณเนาะเขาบอกว่าถ้าคุณรอคอยความรักมีโอกาสมากเลยที่ความรักกำลังจะเดินทางมาหาคุณและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยณช่วงจังหวะนี้เต้ยดูเหมือนว่าคุณพร้อมนะค่อนข้าง 80-90% เลยพร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะมีความรักนะ บางคนเนี่ยมีโอกาสเจอกัลยาณมิตรที่คอย support สนับสนุนเนาะคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการงานใครที่เคยอธิษฐานนะใครที่เคยอธิษฐานขอพรเรื่องความรักคุณกำลังจะสมหวังนะใครที่เคยอธิษฐานขอพรเรื่องความรักคุณกำลังจะสมหวังนะคะโอเคไหมเรามาดูกันต่อเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยท่านกำลังจะช่วยเหลือคุณในเรื่องอะไร หุย ไพ่หนึ่งถ้วยเห็นไหมชีวิตใหม่ คือมันจบสิ้นแล้ว มันจบสิ้นแล้วความเจ็บปวดรวดร้าวเคราะห์โศกโรคภัยสิ่งใดๆเจ็บปวดที่ผ่านมาปัญหาชีวิตใดๆที่ผ่านมา จบสิ้นหนาไพ่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยเป็น Ace of Cup เนี่ยบ่งบอกถึงว่าชีวิตใหม่ความรักใหม่อาการเริ่มต้นใหม่สิ่งดีๆความสดชื่นสดใสข่าวดีโอกาสดีอุ๊ยมองแบบ คือเลิศนะเลิศดวงคุณเปลี่ยนจริงๆแสดงว่าดวงคุณต่อจากนี้จะมีแต่เรื่องดีๆเรื่องสดชื่นเข้ามาเนาะดวงคุณเปลี่ยนจริงๆนะคะดวงคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีเลยเดี๋ยวเรามาดูหน่อยมาดูหน่อย ห้าดาบ ห้าดาบเป็น ดูเหมือนว่าคนที่คุณเคยมีปัญหากันเนี่ย มันมีโอกาสเดี๋ยวดูนะ ราชินีถือไม้ ปัญหาสงครามชีวิตกำลังสิ้นสุดลง ต่อจากนี้ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเนาะการงานตำแหน่งหน้าที่อาชีพเห็นไหมข่าวดีสิ่งดีๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยอะ เลิศเดี๋ยวนะ ทีนี้ไพ่10ดาบขยายเป็นหนึ่งถ้วยสิ้นสุดความเจ็บปวดรวดร้าวหมดเคราะห์หมดกรรมหมดเรื่องเลวร้ายหมดปัญหาใดๆที่ มันไม่โอเคเนาะเดทขยายห้าดาบจบสิ้น จบสิ้นสงครามชีวิต จบสิ้นวิบากกรรมจบสิ้นเรื่องราวอะไรก็ช่างนะคะหรือบางคนเนี่ย จบจากความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือว่าจบจากเรื่องราวใดๆก็ช่างที่มันไม่โอเคนะทีนี้สามไม้ขยายเป็นราชินีถือไม้เท้ามีความรู้สึกว่าการงานคุณจะโดดเด่นมีโอกาสขยับนะการงานจะโดดเด่นขยับขึ้นไปในทางที่ดีนะใครบูชานับถือ เจ้าแม่อะไรอะที่เป็นคนจีนอะ เจ้าแม่สวรรค์เนาะเจ้าแม่สวรรค์เจ้าแม่ทับทิมอะไรอย่างเงี้ยคือมีความรู้สึกเช่นเนี้ยนะใครบูชา กิมบอเจ้าแม่สวรรค์ใครบูชาเจ้าแม่ทับทิมนะท่านน่าจะให้ประสบความสำเร็จเรื่องการงานธุรกิจกิจการจะเจริญเติบโตนะคะส่วนใครที่ไม่ได้บูชาที่เต้ยเอ่ยมาไม่เป็นไรนะบูชาอะไรก็ได้เหมือนกับว่าท่านกำลังช่วยคุณอยู่นะ เขาบอกว่างานสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์จะประสบความสำเร็จใครขอพรเรื่องการงานคุณกำลังสมหวังเรื่องการงานมีโอกาสขยับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะหรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการเขาบอกว่ากิจการคุณจะรุ่งเรือง กิจการคุณจะรุ่งเรืองเนาะไพ่อัศวินถือถ้วยขยายด้วยไพ่ Three of Cups 3ถ้วยความรักนะมีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องความรักนะใครที่เป็นโสดนะใครที่เป็นโสดช่วงนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องความรักมีโอกาสได้สังสรรค์ได้ปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงหรือมีโอกาสเจอคนที่เขาเรียกยังไง เจอคนที่เป็นคนใจดีที่จะมามอบความรักให้กับคุณนะบางคนมีโอกาสจริงๆนะเนี่ยที่ความรักจะเดินทางเข้ามาเนี่ย มีโอกาสถูกสู่ขอมีโอกาสจัดงานสังสรรค์งานบันเทิงงานรื่นเริงงานปาร์ตี้งานแต่งงานอย่างนี้ก็ได้นะทีนี้เขาบอกว่าถ้าใครรอเรื่องการงานคุณก็มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องการงานการงานจะประสบความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเนาะนะทีนี้ไพ่9ถ้วยขยายเป็นคิงถือดาบมีความรู้สึกว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบความชัดเจนแล้วเป็นคนตรงไปตรงมาเนาะแล้วก็เป็นคนที่ คุณน่าจะเป็นคนมีอีโก้นิดหนึ่งอ่ะมีอัตราตัวตนนิดหนึ่งเขาบอกว่าสิ่งตรงนี้มันเป็นเสน่ห์ของคุณนะมันเป็นเสน่ห์ของคุณเลยมันจะสามารถดึงดูดความรักที่จะเข้ามาเนาะความรักที่จะเข้ามาแบบชัดเจนและคุณเป็นคนชอบความชัดเจนตรงไปตรงมาเนาะนี่แหละคุณจะได้เจอกับสิ่งตรงนี้เนาะแล้วดูเหมือนว่าการงานคุณจะประสบความสำเร็จจริงๆนะปัญหาอุปสรรคใดๆไม่สามารถมารบกวนคุณเลยเพราะว่าคุณคือคิงถือดาบเนาะคิงถือดาบผู้ที่มีชัยชนะผู้ที่นั่งอยู่เหนือบัลลังก์เนาะ ผู้ที่มีดาบ เขาเรียกว่าดาบแห่งชัยชนะนะคะเรามาดูกันหน่อยนะคะมาดูกันอีกสัก5ใบซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยท่านกำลัง ช่วยเหลือคุณเรื่องอะไรเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือท่านกำลังช่วยเหลือคุณในเรื่องอะไรอีกคะ หนึ่งไม้เท้าเห็นไหม10 ดาบ1ถ้วย1ไม้เท้า1ไม้เท้าณที่นี้บ่งบอกถึงว่าอะไรก็ช่างที่คุณทำอยู่ตอนนี้ ความชัดเจนจะเกิดขึ้นความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะเกิดขึ้นนะ ธุรกิจกิจการการงานที่คุณได้ลงแรงทำอยู่ในขณะนี้ก็แล้วกันนะคือมันจะประสบความสำเร็จโดดเด่นนะอีกอย่างหนึ่งถ้าใครยังเขาบอกว่าถ้าใครหางานอยู่บอกว่าแม่หนูจะเปลี่ยนงานหนูกำลังรองานอยู่หนูจะได้ไหมได้คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะคะคุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องงานถ้าใครรองานอยู่ มันเลิศจริงๆอ่ะหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบเอ้ยไม่ใช่หนึ่งถ้วยหนึ่งไม้หนึ่งเหรียญเห็นไหมหนึ่งเหรียญโอกาสใหม่โอกาสดีโอกาสทองบางคนเจอช่องทางแห่งการทำงานแล้วมันเหมือนว่าเงินทองไหลมาเทมาเป็นกอบเป็นกำบางคนจะมีโชคลาภนะเต้ยบอกเลยบางคนจะมีโชคลาภนะบางคนจะได้รับ โอกาสโอกาสดีๆในชีวิตที่แบบมันเลิศมากเลิศมากเลยนะมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟุกๆมีโอกาสได้รับโอกาสเขาเรียกยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะประทาน อะไรต่างๆเป็นช่องทางดูซิเนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังยื่นเงินยื่นทองยื่นโอกาสดีมาให้คุณโอกาสเงินโอกาสทองของคุณมาจากฟากฟ้าสวรรค์ประตูเงินประตูทองประตูสู่ความสำเร็จประตูสู่ความมั่งคั่งประตูสู่ความร่ำรวยนะคือตรงเนี้ย มันมีถ้าเกิดว่ามองในเรื่องการงานการเงินเนี่ยมันจะเลิศมันจะเลิศเลอมันจะปังมันจะร่ำรวยแล้วช่วงนี้ชีวิตมันจะดีอีกอย่างหนึ่งถ้ามองในเรื่องความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่คนที่เลิกลาจบสิ้นกับคุณไปนะทำสงครามชีวิตกับคุณไปแล้วเนี่ยที่หักหลังทรยศคุณเนี่ยจะมาขอโอกาสอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ไหม ถ้ามองในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ หรือ มันดูว่าชีวิตคุณจะพลิกฟื้นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือบางคนเนี่ยขอพรท่านจริงๆนะใครขอพรท่านไว้เนี่ยท่านจะให้นะให้โชคเลยล่ะนะใครขอพรท่านไว้ท่านจะให้โชคเลยนะให้โชคบางคนเนี่ยขอเรื่องโชคลาภก็มีโอกาสได้บางคนขอโชคเกี่ยวกับการงานขอโชคให้ชีวิตเราดีขึ้นขอให้เรามีความโชคดีในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือได้อะโชคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะโชคแต่ละคนไม่เหมือนกันบุญวาสนาแต่ละคนก็ทำมาไม่เท่ากันนะส่งผลช้าเร็วแล้วแต่บุญทำกรรมแต่งวาสนาส่งโอเคไหมจ๊ะ สี่ดาบ การขอพรการนิ่งเงียบการทำสมาธิการสงบนิ่งดีที่สุดแล้วนะสิ่งใดๆมันกำลังจะดีขึ้นเนาะ เป็นเด็กถือดาบ เด็กถือดาบ การต่อสู้ การต่อสู้มุมานะเนาะหัวดื้อหัวรั้นนิดนึง เดวิล ความรักความรุ่มหลงความเสน่หา เขาบอกว่า อีกอย่างหนึ่งนะ มีความรู้สึกว่านะมีความรู้สึกว่า ระวัง นะระวังบุคคลที่มีเจ้าของจะเข้ามาพัวพันในชีวิตของคุณนะระวังรักสำเศร้ารักแทรกรักซ้อน ช่วงนี้เสน่ห์คุณจะแรงเสน่ห์คุณจะแรงสามารถที่จะดึงดูดคนที่เขามีเจ้าของเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตคุณนะอันนี้มันก็แล้วแต่นะอันนี้ตามความรู้สึกที่อยากจะพูดอยากจะบอกกล่าวเฉยๆเนาะหรือถ้าก่อนหน้านี้ใครมีสถานการณ์ตกอยู่ในสถานการณ์รักแทรกรักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนเนาะแล้วก็มีการเลิกลาสงบนิ่งจากกันไปมีปัญหาตรงนี้เข้ามา มันมีส่วนนะที่คนที่คุณเคยคบเคยดีลกันอยู่แล้วก็เคยเลิกรากันไปเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาขอคืนดีกับคุณนะมีคนตามสืบตามส่องอยู่ตามสืบตามส่องตามมองชีวิตคุณอยู่ด้วยนะอีกอย่างหนึ่งนะ มันเหมือนกับว่าณตอนนี้ ตัวของคุณนะหรือว่าเนี่ยคุณถ้าคุณขอพรนะขอให้เจอความรักขอให้มีคู่อะไรอย่างเนี้ยคุณต้องขอบอกว่าเอาที่โสดโสดเอาที่อะไรอย่างนี้ด้วยนะเพราะมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณขอกำลังจะเข้ามานะมันมีโอกาสที่จะมีคนที่เขามีเจ้าของแล้วอะใช่ไหมเข้ามาในชีวิตของคุณอะช่วงเนี้ยนะคือมันเหมือนว่าพูดง่ายเลยเหมือนคุณมีเสน่ห์อะเหมือนคุณมีเสน่ห์แล้วมันเป็นแบบแรงดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาค่อนข้างง่ายเนาะเขาบอกว่าความรักกำลังจะเข้ามานะคะข่าวดีเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีเลยนะเขาบอกว่า ดวงคุณเนี่ยน่าจะเปลี่ยนนะเพราะว่าตรงนี้มันคือการเปลี่ยนแล้วแหละ10 ดาบแล้วก็เดทอะสิ้นสุดการสิ้นสุดความเจ็บปวดสิ้นสุดวิบากกรรมสิ้นสุดเคราะห์ร้ายก็แล้วกันสิ้นสุดเคราะห์ร้ายนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยท่านกำลังเปิดโชคเปิดดวงเนาะบางคนเนี่ยใครรอขายที่จะขายที่ได้ด้วยนะได้มองเห็นว่าใครรอขายที่ขายทางขายบ้านขายรถขายคอนโดหรือว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับอะไรอย่างเนี้ยเป็นนายหน้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะขายดีด้วยนะช่วงเนี้ยเนาะโอกาสเงินโอกาสทองประตูเงินประตูทองการงานการเงินมั่งคั่งร่ำรวยเนาะข่าวดีกัลยาณมิตรที่ดีถ้วยแห่งความรักก็จะมาด้วยเนาะ นะคะ ประมาณนี้นะโอเคนะคะประมาณนี้นะคะขอให้สุขสมหวังและก็โชคดีดังสิ่งที่ปรารถนาทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ